Meta เจ้าของ Facebook เปิดตัว เอ ไอ ตัวใหม่เป็นสารานุกรมออนไลน์นะครับ ชื่อว่า Sphere เอ ไอ ตัวใหม่นี้นะครับ เป็นผลงานของบริษัท Meta นะครับ ซึ่งเขาได้โชว์ผลงานบอกว่า เอ ไอ ตัวนี้นะครับ ไปอ่านเอกสารความรู้เชิงวิชาการ ซึ่งมีจำนวนมากถึง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ล้านหน้าบนอินเทอร์เน็ต หลังจากนั้นอ่านเสร็จแล้วนะครับนำมาย่อยเป็นข้อความทั้งหมด เก้าร้อยหก ล้านย่อหน้านะครับ ซึ่งการย่อยข้อความนี้จะถูกเรียกว่า knowledge intensive neural language processing นะครับ เพื่อให้ เอ ไอ ตัวนี้นะครับเป็นสารานุกรมออนไลน์ หรือว่าเป็นผู้รอบรู้ สามารถตอบคำถามแนวความรู้ได้นะครับ อย่างเช่นใครจะถามว่าใครเป็นคนได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์คนแรกของโลกเนี่ย เอ ไอ ตัวนี้จะตอบได้ เจ้า Sphere จะตอบได้นะครับ ซึ่ง Meta บอกว่าแนวทางของ Sphere คือใช้วิธีการเข้าไปอ่านเอกสารโดยที่ให้ เอ ไอ ตัวนี้ไปสแกนหาความรู้เองจากเว็บไซต์ต่างๆในอินเทอร์เน็ตเลย ซึ่งไม่ได้ดึงเอาข้อมูลจาก Search Engine นะครับ ไม่ได้ดึงจาก Google หรือว่า Search Engine ยี่ห้ออื่นๆ ซึ่งข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยบางทีมันก็มีมันมีความความไม่แม่นยำอยู่ในนั้นน่ะ เช่นว่าข้อมูลที่เป็นผลการค้นหาอันดับหนึ่งๆเนี่ย บางทีมันมีเรื่องของสปอนเซอร์ มันมีเรื่องของ เอส อี โอ ซึ่งเข้ามาบดบังอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าให้ เอ ไอ ไปอ่านตาม Search Engine เอ ไอ ก็จะฉลาดเท่า Search Engine และไม่สามารถฉลาดมากกว่า Search Engine ได้ บริษัท Meta ก็เลยบอกว่าของเราเนี่ยไม่ได้ทำแบบนั้น เราใช้วิธีไปสแกนหาเองเลย ซึ่งมันจะได้ข้อมูลที่ลึกล้ำและเยอะกว่าสิ่งที่ Search Engine หามาให้นะครับ แนวทางของ Sphere เนี่ยจะสามารถเข้าถึงข้อมูลสาธารณะได้ดีกว่านะครับ แล้วก็ถ้ารัน Sphere ไปทดสอบนะครับ ก็จะได้ผลออกมาดีกว่าโมเดลแบบเดิมๆนะครับ งานนี้ก็ดูว่า Sphere เนี่ยจะไปทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับ ดูว่าบริษัท Meta หรือว่า Facebook เนี่ยจะใช้ Sphere ในแง่มุมไหนนะครับ เขาบอกว่าตอนนี้เอาไปทดลองตรวจสอบการอ้างอิงข้อมูลของ Wikipedia นะครับ ซึ่งก็คือ Sphere เนี่ยสามารถอ่าน Wikipedia แล้วพบย่อหน้าที่ไม่เคยมีการอ้างอิง แล้วก็สามารถตรวจสอบข้อมูลอ้างอิงนั้นได้ว่าถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง อย่างน้อยๆตอนนี้ก็ไปปรับ Wikipedia นะครับ เอาให้ข้อมูลอ้างอิงถูกต้องมากยิ่งขึ้น เพิ่มเติมก่อน แต่ส่วนหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะให้บริษัท Meta เนี่ยเขาเอาเจ้าตัว เอ ไอ Sphere ตัวนี้นะครับ เอากลับย้อนกลับเข้ามาทำงานใน Facebook นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เอา เอ ไอ เนี่ยมาปรับอัลกอริทึมของ Facebook ก่อนเลยนะครับ เอามาช่วยคนทำเพจหน่อยนะครับ ทุกวันนี้คนทำเพจเนี่ยนะฮะไม่รู้จะ boost post ยังไงแล้วนะครับ boost จนจะหมดตูดอยู่แล้วนะครับ ไม่ boost ยังไงมันก็ไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ได้ผลดีเลยนะครับ ทุกคนจะทำมาหากินไม่ได้อยู่แล้วพ่อค้าแม่ขายเนี่ยขายของบน Facebook นะครับ ซื้อ ad กันตั้งไม่รู้เท่าไหร่ เอา เอ ไอ ตัวเนี้ยมาปรับปรุงอัลกอริทึมนี้ก่อนไหม แล้วทำให้มันได้ผลดี ทำให้คนที่อยู่บน Facebook ตอนนี้นะครับมีความสุขมากขึ้นก่อนได้ไหมนะฮะหรือเอา เอ ไอ เนี่ยไปสอนมาร์คซักเกอร์เบิร์กก็ได้บอกว่ามาร์คสิ่งที่ you ทำอยู่ทุกวันนี้ Facebook กำลังเป็นขาลงนะนะกำลังจะสิ้นสุดยุค Facebook ของ you แล้วนะแล้ว you คิดว่า Metaverse เนี่ยมันจะอยู่รอดเหรอเออ Sphere ไปสอนมาร์คหน่อย <laughs> นะแล้วเอาเพื่อนผมกลับคืนมาด้วยนะครับเพื่อนผมบน Facebook ตอนนี้เนี่ยเจอหน้ากันเนี่ยเฮ้ยทำไมไม่เห็นโพสต์อะไรเลยว่าบน Facebook เนี่ย สามสี่ เดือนแล้วเฮ้ยกูโพสต์ทุกวันอ้าวแล้วทำไมไม่เห็นน่ะเห็นแต่โฆษณาบน Facebook <laughs> ช่วยโฆษณาให้มันน้อยๆหน่อย Facebook มาร์คเอ้ยไม่ใช่ Sphere ไปบอกมันด้วย
ล้ำหน้าโชว์